ต่อไปจะเป็นสีสุดท้ายในการประกวดกองเชียร์ ได้แก่สีส้ม สีส้มพร้อมไหมครับ พร้อมไหม ถ้าพร้อมเริ่มครับ
ต่อไปต้องจำกัดวงเงิน นะ ห้ามไอ้แต่ว่าที่ห้ามใจมันเกินมันอยู่ใจเงินในรัฐบาล
จำได้แล้ว
ไอ้จอด
จำได้อยู่สองคนไอแอนกับอะไรอ้วนๆเนี่ยที่ว่า
อันนี้มันโชว์อันนี้มาไป โชว์ไอ้เสียรีดมาไป ซึ่งอันนี้จะไม่เด่น
อ่า นี่ก็แพ้ไปแล้วเนี่ย คือนี่คนของเราเอง
ก็พูดว่าคนของเราพี่
ไม่ใช่เป็นเอ็นพีเอ็นคนประธานแต่ไม่ใช่คนของเรา
ไม่เล่นกัน
นะคนประธานนะแต่ไม่ใช่คนเรา
นี่เดี๋ยวฟังนี่เป้าไว้
ไม่รู้อะไรเปื่อยนะ
เดี๋ยวฟังมันเป้าไว้จุดไฟจุดไฟ
ไม่ไม่แต่เดี๋ยวไปกล้าหัว
เป้าไว้
เลย
นี่ตั้งว่าจวงน้ำตัวมันมดวางนี้ โอ้ เนาะ
ดูโดนฝนป่าได้เลย
เออ ไม่ต้องกลัวแล้วกรอบไอ้นุ่งฟูไอ้เนี่ย
แต่นี่อาจารย์ใช้เยอะนะอาจารย์ใช้ ดิน ไปไอโฟนเนี่ยจะใช้เยอะ ไอ้เนี่ยบุญละบุญละ
เนี่ยแกถ่ายใบสิเองถ่ายสีอะไรเนี่ย
นี่ตาเป็นนั่นสบายเลยนะ เราอยู่อะไรเป็นกับใจ นะ
ฮะสาย
ได้ วงนี้กับใจวงไว้บ้าเลย
นั่นแหละ ช่วงนั้นนะช่วงตั้งว่าช่วงล่าว่าช่วงไม่มีงานงานพาไปยก
แกงแบบนี้
ท้องทุ่งนาสีทองอร่ามตา พื้นแผ่นดินฟ้าสยามอันงดงาม ดินแดนกล่าวขานที่อุดมสมบูรณ์ หล่อเลี้ยงชีวิตลูกหลานไทยมาจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดูแลห่วงใย พัฒนาข้าวของไทยและชาวนาไทยตลอดมา พวกเราขอนำเสนอบทเพลงลูกทุ่งเทิดพระเกียรติในบทเพลงข้าวของพ่อ รวงข้าวสวัย หัวใจ สว่างกลางฝน จะรวยจะจน
ยอม
ก็ยังมีข้า
ยอมลาวยอมยอม
วของกิน
ยอมเลยพี่ยอม <laughs>
ให้120เลย
เป็นร้อยแล้ว120
ต้องรอคน
ฮะ
ต้องข้อคน
พ่อคนให้120กันเลย พี่ไม่ก็คน ไอ้กรรมการเหลือขอเลย
ชาวนา ทุกคนได้ปลูกแทนห่วงทำดำด้วยใจ รู้แรงข้าวเต็มรวง พ่อหายห่วงพวกเราทุกคนชาวนา พ่อ เราอยู่ สมใจช่วยลูกเสมอ ให้ทุกคนเจอ แต่ความสมหวังตามมา ชีวิตพอเพียงร่ำรวยสติปัญญา พ่อสอนให้ลูกทำนา ทำมาหากินกันไป ไม่ต้องแข่งขัน
หนาวใช่
ใจ ฝันยิ่งใหญ่
เฮ้ยฝ่ายระวังนะ
ลึก
ฝ่าย ให้120มีไหมว่าขอคนหนึ่ง หนาวใช่
รวงข้าวแต่น้อยที่ปลูกเราไว้ หวนคืนกลับมา สุขใจ เกี่ยวข้าว บ้าน
ขอเสียงปรบมือให้กับสีส้มด้วยค่ะ
ปรบมือให้สีส้มอีกสักครั้งครับ
เยี่ยมยอดมากเลยค่ะสวยสดอลังการนะคะ
เป็นที่